คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางไปที่วัดด่านพระอินทร์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารเพื่อมาพูดคุยกับพระครูวินัยทร อนุชา อธิปัญโย หรือพระพล โดยวันนี้ท่านไม่สะดวกให้สัมภาษณ์หรือให้บันทึกภาพแต่อย่างใดเพราะก่อนหน้านี้สำนักพุทธศาสนาได้ทำหนังสือมาเตือนพระพลให้งดสัมภาษณ์ผ่านสื่อนั้น ทั้งนี้เมื่อวานนี้ลุงพลป้าแตนได้เดินทางมาพร้อมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเหล่ายูทูบเบอร์ โดยลุงพลได้ร่วมถวายสังฆทานกับเจ้าของผลิตภัณฑ์จากนั้นก็ได้เข้ามากราบขอขมาพระพล พร้อมกับพูดสั้นๆว่าพระอาจารย์ยังโกรธผมไหมครับ หลังจากที่ลุงพล กราบขอขมาเสร็จ ลุงพลป้าแตน พร้อมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ได้เดินทางไปที่หน้ารูปปั้นช้างสามเสียนและมีการฟ้อนรำที่จุดดังกล่าวลุงพลมาที่วัดด่านพระอินทร์และก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกับพระอาจารย์พล และไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องของคดีรุกป่า พื้นที่ป่าสงวนในการสร้างพญานาคแต่อย่างใด โดยความห่วงใยของพระพลที่มีต่อลุงพลมีดังนี้หนึ่ง เคยตักเตือนว่าอย่าสร้างพญานาคองค์ใหญ่ผลสุดท้ายลุงพลดำเนินการสร้างไม่ตรงกับเจตนารมณ์ความห่วงใยของพระพลที่มีต่อลุงพลในข้อที่สอง เคยตักเตือนอย่าเปิดรับบริจาคเพราะจะเกิดปัญหาตามมา ผลสุดท้ายลุงพลเปิดรับบริจาคจนกลายเป็นคดีความ ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ออกมาไลฟ์สดว่าเตรียมจะเอาผิดกับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างพญานาค ปู่ปริจิตตนคราชทำให้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน และจะเอาผิดกับพระพลกรณีเครื่องรางของขลังนั้น พระพลก็ไม่มีความกังวลใจแต่อย่างใดเป็นสิทธิ์ของใครที่จะพูดอะไรก็ได้แต่อยากให้พูดความจริงลงพื้นที่จริงและมีหลักฐานจริง ส่วนประเด็นการสร้างพญานาคปู่ปริจิตตนคราชนั้นพระพลก็เปรียบเสมือนหมอดูที่ให้คำแนะนำลุงพล ส่วนลุงพลจะสร้างพญานาคหรือไม่ขึ้นอยู่กับลุงพลซึ่งความรู้สึกของพระพลที่มีต่อลุงพลก็เปลี่ยนไปจากเดิม ห่างกว่าเดิมและตอนนี้ลุงพลก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์ทั่วไปไม่ใช่ลูกศิษย์เอกแต่อย่างใด ทีมข่าวได้เดินทางไปที่วัดสร้อยทองแขวงบางซื่อเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ได้พบกับพระมหาไพวันวรรณบุตรให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ลุงพลชัยพลวิภาได้นำเอาไอ้ไข่มาบูชาตั้งบริเวณข้างหน้าฐานพระพุทธรูป พุทธชินราชว่า หากจะเชิญชวนคนไปกราบไหว้ ไม่ควรนำของพวกนี้ไปตั้งไว้ กลายเป็นว่าถึงแม้มีพระอยู่ คนก็ไม่สนใจพระ แต่จะหันไปสนใจเพียงแต่ไอ้ไข่ กลายเป็นว่าพระพุทธรูปไปอยู่ในที่คนไปขอหวย คดีน้องชมพู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่กำหนดวันอวสานคดีน้องชมพู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยคดีน้องชมพู่ยังไม่ถึงบทอวสาน ต้องสอบเพิ่มเติมบางประเด็น และยังไม่ชัดเจนว่าแจ้งข้อหาอะไรกับผู้ต้องหาบ้าง แต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็พูดแบบเป็นนัยๆด้วย เหมือนว่าเรื่องนี้มีคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขาอย่างแน่นอน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ก็ได้พูดถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ภายหลังมีกระแสข่าวว่าใกล้จะได้บทสรุปและถึงบทอวสาน โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร แต่หากถึงวันที่ทุกคนรอคอยการชี้แจงเรื่องของตำรวจก็จะทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน แต่อะไรเล่าได้ก็จะเล่า แต่หากทำแล้วเสียหายต่อรูปคดีก็ไม่สามารถที่จะเล่าให้ฟังได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกว่า การจับกุมใครสักคน หลักการคือต้องแจ้งข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดอย่างไร สิ่งที่แจ้งต่อตัวผู้ต้องหา อาจจะพิจารณาออกสื่อได้ว่าเรากล่าวหาเขายังไง แต่เหตุผลที่มาสนับสนุนการกระทำของผู้ก่อเหตุอาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมด เมื่อถามว่าจะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าการแจ้งข้อหาจะต้องมีการลงมติกันในรูปของพนักงานสอบสวน ซึ่งตอนนี้มีหลายประเด็น ที่เห็นว่าควรจะต้องเพิ่มเติม และจะมาพูดคุยกันอีกที พร้อมกันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้ถามกลับไปที่นักข่าวเป็นนัยๆว่า ให้ชวนคิดว่า หากจะมีใครสักคนพาเด็กทั้งที่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ เอาขึ้นไปตรงจุดตรงนั้น และสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่ ท่านคิดว่าจะโดนข้อหาอะไร ซึ่งแต่ละคนมีความเห็นอย่างไรก็ได้ แต่ทางคณะพนักงานสอบสวนก็จะมีการพิจารณาว่าจะแจ้งข้อหาอะไร โดยส่วนตัวยังไม่ขอยืนยันคำตอบ เพราะยังคงหารือกันอยู่ ขอยังไม่พูดในตอนนี้ขอให้มีคำตอบแบบเป็นทางการก่อนเพราะเกรงว่าจะเสียต่อรูปคดี หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดออกมาแบบนี้หลายคนก็ตั้งคำถามในทันทีว่าคนที่พาขึ้นไปบนเขาแน่นอนส่วนจะเป็นใครใครที่พาน้องขึ้นไปและทำให้น้องเสียชีวิตและ จะเจตนาหรือไม่เจตนาทำให้น้องเสียชีวิตนั้นตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบจากทางตำรวจผู้สื่อข่าวถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงกรณีที่ลุงพลและทนายความไปร้องศาลให้คุ้มครองนั้นถือว่าเป็นการร้อนตัวหรือไม่ ผู้บัญชาการตำรวจบอกว่าปัจจุบันการสู้คดีจะสู้กันอยู่สองทางคือสู้ในศาลกับสู้ในโซเชียลก็ต้องว่ากันไปแต่ตำรวจ ให้น้ำหนักกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลมากกว่า ส่วนเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่มีนักกฎหมายไปออกรายการทีวีและพูดว่าไม่สนใจไมโทคอนเดรีย DNA โดยให้เหตุผลว่า อาจจะเป็นของน้องชมพู่เองก็ได้ และอาจจะไม่ใช่หลักฐานสำคัญในคดีนั้น พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่าก็ต้องฟังรายละเอียดจากเขาตนไม่ได้ฟังแต่ได้อธิบายว่าไมโทคอนเดรียเป็น DNA ที่สกัดโดยวิธีที่แตกต่างจากนิวเคลียส DNA แต่จะไประบุว่าเป็นของใครคงบอกได้ไม่แน่ชัด แต่หลักฐานทุกชิ้นก็สำคัญหมดเพราะต้องนำหลายๆอย่างมาประกอบกัน ตำรวจไม่ได้ใช้เพียงหลักฐานชิ้นเดียว คดีน้องชมพู่อัจฉริยะขอวันเดือนปีเกิดดูดวงชะตาน้องชมพู่ อัจฉริยะเข้าพบแม่น้องชมพู่ขอวันเดือนปีเกิดไปดูดวงเชื่อการตายของน้องเชื่อมโยงกับขบวนการไสยศาสตร์ อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางเข้าพบกับแม่น้องชมพู่เพื่อสอบถามประวัติของน้องชมพู่พร้อมขอวันเดือนปีเกิด เพื่อนำไปให้อาจารย์ท่านหนึ่งช่วยดูดวงชะตาให้เพราะเชื่อมั่นว่าคดีน้องชมพู่นั้นทำกันเป็นขบวนการและเชื่อมโยงกับเรื่องของไสยศาสตร์โดยตั้งข้อสังเกตจากบาดแผลตามร่างกาย ฝ่าเท้าและที่สำคัญคือทำไมถึงมีร่องรอยการตัดผม ส่วนที่ผ่านมาก็มองว่ามีข้อพิรุธจริงๆโดยเฉพาะเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ตัวเองบอกว่าจะมีการออกหมายจับก็มีบางคนไม่อยู่บ้านเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวัน ด้านแม่น้องชมพู่บอกว่าน้องชมพู่นั้นเกิดวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ที่ผ่านมาก็เคยได้ยิน คนพูดหลายคนเรื่องวันเดือนปีเกิดของน้องตลอดว่า เป็นที่ต้องการของกลุ่มคนเล่นของ หรือคนชื่นชอบไสยศาสตร์เพราะเกิดตรงวันอังคารแถมวันเวลาเกิดก็ตรงกับเลขคี่ แม่น้องชมพู่ยังเชื่อในข้อสันนิษฐานทางของคุณอัจฉริยะด้วยว่า หลังจากที่คนร้ายได้ลักพาตัวน้องชมพู่ไปแล้ว น่าจะพาเดินเข้าไปในป่า ในระยะทางไกลพอสมควร ทำให้ ปรากฏบาดแผลที่ขาและเท้า หลังการพูดคุยกัน นายอัจฉริยะพร้อมกับทีมงานได้เดินเท้าขึ้นไปที่วัดถ้ำภูผาแอก สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ทำพิธีขอพร รวมทั้งลบล้างสิ่งชั่วร้ายที่เคยมีคนปักธูปกลับหัวไว้ โดยขอถอนคำสาปแช่งของคนที่ปักธูปกลับหัว และขอให้ความจริงต่างๆปรากฏโดยเร็ว ส่วนลุงพลป้าแตนวันนี้เดินทางไปยังวัดบุไผ่ วัดบ้านไร่สอง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสักการะองค์หลวงพ่อคูณที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีชาวบ้าน แฟนคลับ มาขอถ่ายรูปกับลุงพลและทนายตั้มจำนวนมาก จากนั้นลุงพลเปิดใจทั้งน้ำตาคลอบอกว่าตั้งใจมาทำบุญ ดีใจที่เหล่ายูทูบเบอร์ เอฟ ซี ได้ติดตามมาร่วมทำบุญด้วย โดยมอบทุนการศึกษาพร้อมอุปกรณ์การสร้างความรู้ให้กับโรงเรียนคลองทุเรียนกว่า สี่หมื่น บาท และขอขอบคุณทีมงานของทนายตั้มที่ช่วยเหลือมาโดยตลอด ขณะที่ เอฟ ซี ของลุงพลที่เดินทางมาจากฝรั่งเศสบอกว่าตั้งใจมาทำบุญอยู่แล้ว และยิ่งรู้ว่าลุงพลจะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆ จึงได้มอบสมทบไปอีก หนึ่งหมื่น บาท และมั่นใจว่าคนร้ายไม่ใช่ลุงพล